สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราสามคน
วันนี้มาสามคนเลย
ค่ะ
อืมอย่าเถียงกันหรอเด้อมื้อนี้เด้อ นั่นแหละ
มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องไผคะมื้อนี้
น้องอาอายสกุณาพ
น้องอาอาย
ร
ค่ะ
เพราะว่าเสียงวีหกสิเปิดวงสิบสี่นี่แหม่
แม่นแล้ว
อีกบ่กี่มื้อ
แม่นับมือล่อเลยมื้อนี้กะสิบสอง
สอง อีกสองมื้อ
วันศุกร์สิบสามอีกสองมื้อวันเสาร์นี่ค่ะพ่อพี่น้องล่อลุ่นกันล่อลุ่นยังบ่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แม
อื่
น ได้ยินข่าวแว่วๆเนาะ
ม อืมแววแวว
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรจากแม่แม่ Fc จะมีเซอร์ไพรส์อะไรจากบอสนก
จากน้องอาอาย
อ๋อ
การแสดง
อืม
เออ
ต่างๆนานาก็คือ งานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออล่อลุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ได้ยินแววๆมาแน่ว่า
อืม
อ่า เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรนะ เหมือนว่ามีปีกนกหรืออะไรให้
โอ
อืม
น้อง แต่เราก็
้
ไม่รู้นะ เราก็แบบว่าเจาะเจาะไปรู้นิดนึงแต่เราก็
อ๋อ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแนวไหนไงว่าจะเป็นพวง
อืม
เออ
คล้องคอ
ข่าวลือเขาเรียกว่าข่าวลือ
หรือว่าเป็นปีกนางฟ้าหรือว่าเป็นปีกนก หรือว่าเป็นช่อดอกไม้เออ
ค่ะ
แต่มีข่าวเรื่องออกมาแหละแหละว่า
อืม
คร่าวๆว่าจะมีแบบเออเซอร์ไพรส์น้องแบบอลังการมากสาวพลอย
แม่น
เออ
อุ้ย
ไผเห็นก็ทึ่งพี่น้องคะ
อยากไปเด้เนาะเปิดวงเพิ่นเนาะแต่ว่าเอ้ยบ่เคยเบิ่งจักเทื่อหมอลำเสียงวิหคบ่เคยเบิ่งหน้าเวทีแหม
อืม
จริงไม่เคยดูเหมือนกัน
แม่นเพิ่นบ่เคยมาเมืองเลยบ่หึมาไหม
บ่เคยเห็น แต่คันมาก็อาจจะบ่มีโอกาส
แต่เราแต่แต่เราต้องไปเช็คเนาะแต่เราต้องไปเช็คคิว
แม่นค่ะ
ถ้ามันมีโอกาสช่วงที่เราอ่าวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
แม่นแต่
ค่ะ
เออ
ฤดูกาลนี้ก็คือคันมาก็คือไปแน่นอน
อืม แม่นบ่พลาดแน่นอนค่ะพี่น้องเพราะว่าเมืองเลยนี่ก็คือหมอลำนี่มาหลายเด้
ค่ะ มาดูทางวังสะพุง
เออมาดูแม่นนั่นแหละค่ะเฮาก็รอลุ้นการโชว์ด้วยนะ เพราะว่า
ใช่
ช่วงปีฤดูกาลน่ะ บอสนกเพิ่นอู้เต็มที่อีหลีกับวงกับการ
เออเห็นเพิ่นซ้อมสอดแจ้งเพิ่นว่า
ซ้อม ใช่
อืม
การซ้อมใหญ่การรับแดนเซอร์ การรับแบบเป็นทีม ตอนที่พี่เคยพูดไปแล้วน่ะ
ค่ะ
แกจะรับเป็นทีมก็คือแยกแยกโซนของผู้ชายเหมือนว่าสไตล์ชายแมนๆแบบว่าให้ให้แม่ยกนี่สินะเออมีมีสไตล์เต้นแบบแนวผู้ชายเต้นแบบแมนๆเต้นแบบเอ่อออกแนวแบบ
อืม อ๋อแบบนี้ก็มีเหรอ? เออ
เออเหมือนแบบเหมือนสมัยใหม่สมัยนี้น่ะเออทันยุค
ค่ะ ก็คือทันยุคทันสมัย ปรับทุกอย่าง
แมนแมน
โอ้ย เพิ่นเอาจริงเอาจังอีหลีตั่วหนิ
เอาจริงจังลงทุนเยอะ
ฤดูกาลนี้
ใช่ เพิ่นนี่ว่าลงทุนหลายแฮงเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นลงทุนเฮ็ดโดมเฮ็ดอิหยังแล้วเบิดหลายล้านแล้ว
อื ม
เออ แล้วก็รอชม
ท่าเบิ่ง
อลังการอยู่แล้วแหละเสียงอยู่หกเนาะ
แม่
อืมจะปรับในการโชว์จังได๋เฮาก็ถาเบิ่งมือเปิดวงเนาะ
น
ค่ะ
เฮาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เว้าถึงน้องอาอายในช่วงนี้ก็
เออ อืม
ขยันซ้อมแรง
ขยันเพราะว่าช่วง
น้องน่าจะได้รำเรื่องนำบ่ช่วงนี้ ช่วงปิดเทอมนำ
เออเออเออแม่นแม่นปิดเทอมแล้วเมื่อคืนเห็นบอสนกเพิ่นลงเนาะว่า
เออ
น้องอาอายน่ะ ช่วยพ่อทำงานจนดึก
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่
ใช่
เออ
เพิ่นมาโพสต์มื้อเช้าว่าหยัง
อืม
พ่อจ๋าตื่นแล้ว พ่อจะพาแฟน
อ่า
ๆ ไปเบิ่งเด็กน้อยปิดเทอม
อืม
นอนดึก
อืม
ก็คือแบบสาเหตุที่นอนดึกเพราะว่าเพิ่นอยากช่วยงานพ่อ
ตอน สาเหตุเออ ช่วยพ่อทำงานหมาหน่อย
อ
อืม
เอ้ยืเพิ่นมา
ม
หัวหน้านกลูกชาวนาเพิ่นก็แฮชแท็กไว้เออนกพงศกรเพิ่นก็โพสต์ผ่านเฟซ
นอนนำกัน
เออนอนนำพ่อกับลูกเพิ่นก็นอนนำกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กน้อยเนาะน้องก็ปิดเทอมก็เลยมาได้อยู่กับพ่อนกซ้อม
ค่ะ ซ้อมอิหยังเพิ่นให้กำลังใจแบบ
แม่น
อืม
คอยแบบเป็นกำลังใจให้พ่อนกอยู่ตลอด
อื
อันนี้เพิ่นเอามาโพสต์ว่าฤดูกาลนี้อีหล่ามีโชว์อิหยังให้พ่อแม่เบิ่งน้อ
ม เออ มีโชว์หยังให้พ่อเออเข้ากับล่อรุ่นเข้าเข้ากลุ่มกันแล้วเราก็รีบเข้ากลุ่มกัน
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศการซ้อม
แมนแมนแมนแสดงว่าเขาตาม
แต่ก็ซาเบิ่งในทั้งแบบใครๆในวงถ่ายลงก็คือ
อืม
เพิ่นถ่ายน้องลงนะคะพี่น้องคะ อันเสียงน้องพัฒนาการน้องไปได้
ค่ะ
ไปดีเดียนบอ
ตั้งแต่เขามาในวงจนฮอดปัจจุบันนี้
แม่น
ตั้งแต่เขามาในวงน่ะเอ่ยเห็นน้องร้องป้าดเด็กหน่อยอีหยังซะมาร้องเพลงให้เฮา
อืม
ค่ะ
เด็กขนลุกแหม่
แม
คนที่ร้องเพลงร้องรำเนี่ยเฮ็ดให้เฮาขนลุกได้คือแบบเสียงเขาดีเขาแบบนี้
่น
แม่น
ใช่ใช่
แห้งเลยแบบว่าป้าดเด็กหน่อยคนนี้
คือติดตามมานี่รู้เลยว่าพัฒนาการ
อืม
อืม
นี่
แม่น
เพิ่มขึ้นเยอะมาก
อนาคตไกลแน่นอนเนาะเชื่อว่าอนาคตน้องไกลแฮงแล้วก็แฟนคลับไม่ธรรมดานะแฟนคลับก็เยอะใครๆก็อืยาก
เพิ่มอีหลีค่ะ แม่นค่ะ อ ม
เยอะ
เห็น
แล้ว
ใครๆก็รัก
ความสัมพันธ์กับบอสโนก็คือแบบพ่อลูก
อืมใครก็รัก
เวลาสาวเนยลงคลิปมีคนมาเม้น
อืม
เอ้านึกว่าเป็นพ่อเป็นลูกกันจริงๆไม่ใช่เหรอ
จริงเอ
อืม
เพิ่นว่า
อ บางคนเนาะ
หน้าคือกัน
เออเพิ่นคิดว่าเป็นพ่อเป็นลูกกันอีหลี
เออ อืม
บารมีเพิ่นมันเข้ากันมันแบบ
อาจจะด้วยเหตุผลอดีตชาติเนาะถ้าใครเชื่อเรื่องอ่าเรื่องอดีตชาติเรื่องความเชื่อเนาะสว่าเนาะเพิ่น
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
อาจเป็นพ่อพ่อลูกกันตั้งแต่อดีตชาติพ่อพ่อชาตินี้เพิ่นก็เลยมาพ้อกันเพิ่นก็เลยถูกชะตากันเอาไปเอามาได้มาเป็นพ่อลูกบุญธรรมกันเออ
แม่น
อืม
ได้มาฮักได้มาผูกพันกันเห็นบ่น่ะ
ก็คือจั่งบอสนกเพิ่นไลฟ์สดแรกๆนะคะว่า
อืม อืม
อันมันเป็นบุญนำพาส่งจั่งใดมา
อืม
เออ
พ้อกันบ่แม่นความอันนี้เดะค่ะพี่น้อง
จ้ะ
เพราะว่าแบบเห็นหน้าเห็นคลิปน้องคลิปแรกน่ะค่ะ ก็คือเกิดความ
อา
อยากได้เออ
เกิดอยากได้เลย
ตกหลุมรักแล้ว
เออ
เออรู้สึกดีเลยใช่ไหม
เออเกิดความสงสารเออ
ไปรับน้องมาบัดนี้มาอยู่
อ๋อ
พอมาบัดนี้ก็ดัง
ค่ะ
เออ
มันเหมือนดวงสมพงษ์กัน
พ่อเออดวงสมพงษ์พอมาอยู่นี่ก็คือเอ่อด้วยน้ำเสียงน้องด้วยเป็นความน่ารักใส่ซื่อของเด็กน้อย
อืม ใช
แม่นค่ะ
ไง เว้าเรื่องเพลงแน่ปานใดล่ะปานนี้
อืม
โอ้
เออ
ตอนนี้มันแม่นสิเก้าแสนแล้วบ่
ฮอดไสล่ะ
มื้อวาน
บ่
เออเพิ่นบอกว่า
มื้อวานเบิ่ง
อืม
ทะยานสู่หนึ่งล้าน
น่ะแปด
เออ
อืม มื้อวานเบิ่งน่ะแปดแสนค่ะ
เอื้อยว่าหลังบ้านล้านแน่นอนเพราะว่ามันจะมีหลังบ้านที่ให้ให้เขาดู
แม่น
วาย ที Studio น่ะเออ
ค่ะ
มันล้านแตกแน่นอน
อืม
ทะยานสู่หนึ่งล้านวิวเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เป็นเพลงที่ประจำตัวน้องเลยก็ว่าได้
ค่ะ
อิหยังก็หลานย่างาม
อืม
ร้านยาเออ
บ่
แม่น ไผได้ฟังก็รู้ว่าเป็น
นั่นแหละ
ค่ะ
อ๊ะอาย สกุณาภรณ์
อ
ผู้ใดทันฟั
เนาะ
า
งก็ไปฟัง
ไปฟังเลยใน YouTube ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าล้านแตกแน่นอนแหละ ตอนนี้เพิ่นก็ยังวุ่นวายกับอ่าเหมือนว่ายุ่งกับเรื่องเปิดวง
เปิดวง
อืม
การซ้อมการอะไร แล้วแฟนคลับก็ถามมาใช่ไหมสาวคำพลอยเรื่องอัปเดตเรื่องบ้าน
ค่ะ ใช
เออ อันนี้อันนี้แฟนคลับสนใจมาก
นั่นแห่ละเอื้อย เออ สนใจเรื่องบ้านต่อเติมบ้านแม่นบ่แล้วเอื้อยก็ถามไปหาบอสนูอยู่สงสัยช่วงนี้เพิ่นแบบวุ่นวายกับการเปิดวงการอิหยังเพิ่
อืม แม่นค่ะ
อืมค่ะ
นก็เลยบ่ทันได้ตอบ แล้วเราก็เกรงใจบ่ทันได้อยากโทรหาเพิ่นย้านเพิ่นอันนี้นะ
ค่ะ
แต่เราก็ทักไปแล้วแหละว่า เอออยากรู้เรื่องการอัปเดตเรื่องบ้านน้องเป็นยังไงบ้าง
อา ค่ะ
อืม
ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าแฟนคลับนั่นถามเขามาหลายค่ะ พี่น้องอยากให้ เอ่ออัปเดตแน่เนาะ
อืม ว่าบ้านน้องไปฮอดไสแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็อยาก
อืม อืม
การซ่อมบำรุงเนาะ
รู้อยากเห็นเนาะ
ปูกระเบื้อง
อืม
เฮ็ดหลังคา
ค่ะ
ตีฝ้าบ่
อืม
แม่นข้างข้างเรือน
เพิ่นเฮ็ด
อืม
หลายอย่างพี่น้อง
เพิ่นก็เฮ็ด
เออ
รีโนเวตใหม่ก็ท่าเบิ่ง ห่าเพิ่นตอบมาเราก็สิ
อืม
อืม
มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
น้องอายุปอใดล่ะพ่อ
ตอนนี้อยู่ ป. ห้า
ป. ห้า
ป.
เออแป๊บเดียวเนาะ
ห้าอายุสิบเอ็ด
อ่าอ่าอ่า
สิบเอ็ด ค่ะ
เออกำกำลังกำลังแบบว่ากำลังจะแบบเออเข้าสู่วัยมัธยมเนาะจักหน่อยเนาะป
อืม
หกมหนึ่งเออปห้าปหกมหนึ่งเข้า
ป. ห้า ป. หกม.หนึ่ง
ค่ะ
เดียวเป็นสาว
แม่น
เออ
แป๊บเดียวบ่
เป็น
อีกประมาณ
คราวเดียว
เกิน
สามสี่ปีเป็นสาวแตกสาวเสียงแตกสาวแน่นอนแม่น
ม. สองม. สาม นี่จักหน่อยนี่ โอ๊ย เป็นสาว
แม่นจักหน่อยเป็นสาว
เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ยืด ยืดขึ้นคราวเดียว
ยืดแม่นแป๊บเดียวเราก็จะเห็นน้อง
อืม
นี่แหละ อยู่ในวงการหมอลำอยู่ในอยู่ในเสียงวีหกนี่ตลอด เพราะว่า
ค่ะ
พอนกบอดนกเพิ่นอัปเดตเนาะอัปเดตข่าวสารน้องอยู่ตลอด
แม่น อัปเดตตลอดค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าบอสนกคือสอนลูกได้ด
โอ้ อ
ี
แม
แรง
่
ืม
น
บ่ให้อยากให้ลูกสำออย อย่าสิมาสำออย
เออ
อย่าสิให้เฮ็ดเจ้าของเฮ็ดงาน
เออ
บ่ว่าสิแต่งนงแต่งหน้า บ่ว่าสิถือคงถือของ
เออ อืมต้องเฮ็ดได้เบิดแม่นบ่
ให้จะให้แบบ อ๊ะอายต้องทำเป็นนะต้อง
ทำเป็น
อย่าสำออย อย่าอ่อนแอเด็ดขาดอืม
สอนอืม
แต่อ๊ะอายเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมากเลยนะ
แม่นแม่น
อืม
เป็นสาวแมน
แม่นแม่นอือ
เหรอสาวห้าวประมาณนั้น
อยู่กับพี่แพรวนี่
อืม
อยู่กับพี่แพรวธิดานี่ก็คือเข้ากันแรง
อืม
เพราะว่านั่นก็
อืม
บู้บู้มันมันคือกันอยู่นำกันบัดนี้
ค่ะ
เนาะเออน่ารักอยู่นำกันก็น่ารัก
ค่ะ
แต่ว่าดีใจดีใจที่คนรักคนรักคนเอ็นดูน้องเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใจอยากรู้เรื่องราวของน้องเยอะมากเลย
แม่น
อืม
เออ เพราะว่าบางคนมันก็บ่ฮู้จักเฟซบอสนกเนาะทั้งเฟซทั้งอ่าเพจทั้งอะไรเนาะส่วนตัวของแกเนาะ
ค่ะ ผู้ลางคนก็เป็น Fc ใหม่ บ่รู้จักว่าบอสนกเป็นไผ
เออ
บอสนุเป็นไผ
อ่าแล้วก็มาเห็นน้องอายสิเสียงดีจักหน่อยยังคือเสียงดีคือน่า
เออ
แม
แม่นค่ะ
รักแท้แม่นบ่ก็เลยอยากรู้จั่งซี้นะเฮาสามคนเฮาก็เลยเอาข่าวคราวน้องมาให้เบิ่งให้ฟังให้รับฟังเนาะแล้วก็สิบสี่นี่เตรียมพบกันเลย
่น ใช
อย่าลืม
เปิดฤดูกาล่เสียงวิหคอย่าลืมค่ะ
อยู่อุดรเนาะ
แม่นเข้ากลุ่มไปเลย
อืม
อืม เข้ากลุ่มปิดบอสนก
มีกลุ่มปิดด้วยใช่ไหม
มีมีมีกลุ่มปิด
ใช่ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลนี่ก็อยากเบิ่ง
ก็ อืม
ก็ไปเลย
ไปหาหน้าเวทีเลยพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดบ่สะดวกเนาะอยู่ไกลกะเข้ากลุ่มปิดไปซื้อบัตรได้เลยที่เสียงวิ่หคอ่าเพิ่นมีกลุ่มกลุ่มของเพิ่นเสียงวิ
แม่น ค่ะ ใช แม่นค่ะ
มี มีมีกลุ่มปิดค่ะ
หมอลำเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคนั่นนะคะเข้าไปในหน้าเพจเพิ่นเนาะอืมนั่นแหละค่ะ
อืม ได้แจ้งรายละเอียดได้เบิดทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคบอสนกบอสนุแล้วก็น้องอาอายเนาะนางเอกแพรวธิดา
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ทุกๆคนทีมงานทุกคนแหละฝากให้กำลังใจเสียงวิหคทุกๆคนเนาะเฮากะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจไปเนาะเออใกล้จะฮอดเปิดวงแล้วก็ขอให้อ่ายอดคนไปดูทั้งกลุ่มปิดทั้งหน้าเวทีจังซี้นะ
ค่ะ อืม แล้วก็ราบรื่นเนาะ
ราบรื่นขอให้
ปัง
ฝนก็
งานราบรื่นขอให้บ่
ปัง
ยาวเออ
มีฝน
นี่แหละ
นั่นแหละ
ที่สำคัญนี่แหละฝน
แม่นอันตรายแต่นี่แหละอ่ะอ่ะเฮาสามคนก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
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 เออเฮาสามคนก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วิวสวยนะคะ ดูข้างหลัง แต่มื้อนี้บ่มีหมอก
คันมีหมอกคือสิงามกว่านี้พี่น้อง
วิวสวยแฮงแม่น อยู่เทิงเขา